ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ก็วันที่1นะผมซึ่งเป็นวันตรุษจีนนั่นเองนะผมแต่วันนี้เอ้านี่ครับผมมีประทัดนี่ครับผม อันนี้กี่นัดวะ 3,000 นัดด้วยกันนะผมนี่ฮะแล้วก็มีอันนี้จุดสำหรับ sample นะผม40 บาทส่วน 3,000 นัดก็คือ 320 บาทนะผมโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเสียงดังแค่ไหนนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา โอเคนะผมมาเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลยนะผมเดี๋ยวเราจะขอจุดไอ้ตัวนี้กันก่อนนะมาจุดตัวเล็กๆกันก่อนนะผมตัวนี้เก็บไว้นี่ก่อนนะ พี่น้องฮะดูฮะ นี่ครับผม ตัวเล็กๆกี่นัดวะ เอ้าอันนี้มีกี่นัดวะไม่เขียนไว้เอ้ยนี่ไง250 นัดนั้นด้วยกันนะผมมา นี่ถ้าใคร นี่จะประมาณนี้นะ แกะออกมานี่250 นัดโอ้โห นี่จะมีกล่องให้ชนล่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาลอง250 นัดกันก่อนเลยนะผมมา มันจะมีที่แขวนอยู่นะเราต้องแขวนไว้นะ อ่ะ เราแขวนไว้แบบนี้ดีกว่านะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วนะผมมา พี่น้องครับผม250 นัดจะ ติดกี่นัดกันเลยนะผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะผมพร้อมกันแล้วไปกันเลย โอ้โห พี่น้องฮะตอนนี้คือบอกเลยว่าสุดมากเลยนะผมแล้วก็ถุงที่ให้โชคลาภของเราภาษาจีนของเราก็เราไม่สามารถมองหมายเลขของเราเห็นแล้วนะผมไม่รู้ว่ามันให้หมายเลขอะไรเนาะแต่ก็ <laughs> ไม่เห็นแล้วมันระเบิดตุ้มตามไปหมดเลยนะผมไม่เห็นเลยนะผมมา อ้าวรอบนี้เดี๋ยวเรามา 3,000 นัดด้วยกันนะผมนี่ครับผมนี่คือ 3,000 นัดด้วยกันนะผม 3,000 นัดด้วยกันนะผมมา นี่โอ้โหพี่น้องฮะต้องเริ่มแกะจะทำไหนก่อนโอ้โหมีกอเทปแบบนี้นี่ว่า ดูนะฮะเอา วิแก่ยากนะ โอ้โหพี่น้องจะได้ยินเสียงนะจะได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามของชาวบ้านจุดประทัดกันนะผม นี่ไง โอเคพี่น้องครับตอนนี้เราจะ แกะประทัด 3,000 นัดออกมาแล้วนะผม อู้ นี่ครับผมอันนี้คือประทัด 3,000 นัดนะฮะ นี่เป็นไงมาโอ้โห พี่น้องจะได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินอยู่เนาะ 3,000 นัดเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะติด แล้วจะยาวสักกี่นัดนะผมจะได้ยินเสียงสักกี่นัดนะผม เวลาแกะออกมา ใช่หรือเปล่าวะ ดูก่อนดูก่อน โอ้นี่ไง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  เริ่มเจอแล้วนี่นี่นี่ นี่ครับผม 3,000 นัด นี่โอ้ คือมันต้องจุดยังไงวะเนี่ย มันต้องแกะใช่ไหมเดี๋ยวเราแกะก่อนนะ คือเราต้องแกะเราต้องเรียนไว้อะพี่น้อง โอเคโอ้โหพี่น้องฮะ นี่ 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 โอ้โหสุดติ่มไปเลยดูฮะ นี่ครับผม โอเคมา ดูโอ้โหตอนนี้คือนี่ปืนกลของเรานี่ โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาแขวนไว้ตรงนี้ดีกว่านะฮะ มานะฮะเอาแขวนไม่ได้นี่หว่า เอาใหม่เอาใหม่นี่นะผม เอา เฮ้ยมันใหญ่ไปว่ะพี่น้องโอ้นี่ไงเนี่ยโอ้อันนี้ละ ได้ละได้ละ โอเค นี่ครับผมมาเดี๋ยวเรามาเรียนเฮ้ยเรียนพวกนี้กันนี่นี่นี่โอ้ นี่ครับผม นี่โอ้โห มา 3,000 นะของเราได้พร้อมแล้วนะผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ พร้อมกันหรือยัง 3,000 นัดนะผม นี่ โอ้ เยอะนะนี่ไง ดูครับผม โอเคมาประทัดจุดจีน 3,000 นัดพร้อมกันแล้วไปกันเลย3 2 ลดเสียงด้วยนะบอกเลยว่าเสียงดังมากเลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงบ้างครับ 3,000 นัดเฮ้ยบอกเลยว่านานอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผม ว่าเขาให้โชคลาภอะไรนะฮะดูฮะ นี่ครับผมอ่ะ โอ้โห ตากล้องอ่านหน่อยดิ อ่านเป็นไหมภาษาจีนอะ
ไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นเลย นี่ครับผมเลขงวดนี้ก็คือ56แล้วก็813ด้วยกันนะผมบอกเลยว่า3,000 นัดของเราเจ๋งมากเลยนะผมโอเค ท้ายที่สุดเนี้ยผมก็ เฮ้ยภาษาจีนอะไรนะตุกจีนสุสางว่าอะไรนะเซียนเซียงอะไรนะรู้พอจะรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> เซียนจีนยุอีอะไรนั่นน่ะไม่รู้เลยเหรอโอเคไม่รู้ไม่เป็นไรนะผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ